มาดูแมวกันครับ ออกมาเลยอีกตัวหนึ่งรอยังไง ไปดูกันครับผม ดู ดูครับ นั่งมอง อันนี้คือนมสด นั่งมอง นี่เฉาก๊วย เอ้ย ออกมาเที่ยว เพื่อนก็ตามหาอยู่ นะ อ่าออกมาเที่ยวเพื่อนก็ตามหาไป เฉาก๊วย เฉาก๊วย ดูเอ้ยเอ้ย นี่อันนี้มองอยู่ ไป ดมอน อ่ะนั่นไปนู่นเขารออยู่นั่นโทรแล้วโทรอีกแล้วไป นั่น นั่นเพื่อนรออยู่ไปอ่าไปไปแล้ว อ่าโชว์อีกแล้วไอ้ ไอ้โชว์อีกแล้วไปไป เอ้ยนั่นโชว์แล้วอ่าโชว์อีกเอ้ย